สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีLifeStyle by สุรินทร์วันนี้เราพาทุกคนทุกท่านนะคะ มารีวิวโตเกียวซีฟู้ดนะคะ เป็นยังไงทำไมเขาเรียกโตเกียวซีฟู้ดหนูหวัดดีลูกหวัดดีจ้า มาขายนานหรือยัง
อ่าเพิ่งมาค่ะ
อ๋ออ๋อทำไมถึงเรียกโตเกียวซีฟู้ดเนาะ
อ่าจะมีหลายอย่างอาหารทะเลค่ะ
อ๋ออาหารทะเลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอคะ
อ่า
อันอันใหญ่เท่าไหร่คะ
เอ่อถ้าธรรมดายี่สิบห้าถ้า พิเศษสามสิบถ้าเป็นอาหารถ้าเป็นซีฟู้ดจะสี่สิบห้า
อ๋อเหรอคะอ๋อ ถ้าธรรมดา ยี่สิบห้า
ค่ะพิเศษสามสิบ
ถ้า พิเศษสามสิบซีฟู้ดสี่สิบห้าบาทใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ นะคะ ก็จะมี เนี่ย
มันจะเป็นไส้เค็ม
ไส้เค็มอ๋ออันนี้ไส้เค็มเดี๋ยวยายสั่งไส้เค็มมาหนึ่งแล้วกันนะคะ ไส้เค็มนี้ใส่ไข่ไหมลูก
ใส่ค่ะใส่ไข่ใส่หมูสับ
อ๋อใส่ไข่
ใส่ฮอทดอก
ใส่หมูสับใส่ฮอทดอก นะคะ ได้สูตรมาจากไหนเอ่ยโตเกียวซีฟู้ดเนี่ย
อ่าอันนี้ค่ะเอ่อ อันนี้คือเป็นลูกน้องค่ะรับจ้าง
โอ้ไปรับจ้างเขา
ใช่
อ๋อเหรอคะ
ใส่ถุงให้หน่อยเข้ามาแล้ว
อ๋อเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้สูตรมาใช่ไหมอันนี้รถเราเองหรือว่าขายให้เขา
ขายให้เขาของเถ้าแก่
อ๋อของเท่าแก่นะคะโอ้ อ่ะโอเค อันนี้ให้แม่อันหนึ่งเด้ออันแม่เอาอันนั้นก็ได้นี่กำลังกำลังเนี่ยค่ะ
ค่ะ
นะครับผม
ขายดีเนาะ
<laughs> เห็นมีลูกค้ามาเรื่อยๆนะคะทุกคน
ค่ะ
อันนี้
เห็น
ซีฟู้ดนะคะ
แทบจะไม่ได้หยุดเลย ใช่
แทบจะไม่หยุดเพราะว่าเขาไอเดียเขาต่างต่างเพื่อนไงคะ
ใช่
อ๋อ
นะคะก็จะมี อ่าโตเกียวซีฟู้ดนะคะก็จะมี ไส้เค็มไส้ชีส โตเกียวซีฟู้ดสี่สิบห้าโตเกียวพิซซ่าชีสสี่สิบห้าโตเกียวหมูหยองพริกเผายี่สิบห้าเมนูมีช็อกโกแลตสังขยาใบเตยสตรอเบอรี่นะคะก็สามารถเลือกได้เลยนะคะน้องเขาสแกน คิว อาร์ code นะคะทุกคน
ผมสองอัน
อันนั้นเอาสองเหรอครับพ่อ อืม
ค่ะ
อันนี้นะคะทุกคนน้องเขาก็จะทำอยู่ตรงจุดนี้นะหน้าเซเว่นหนองดุมนะทุกคน
แล้วน่ากิน
ใช่ค่ะ
หน้าเซเว่น
จะไม่เคยได้ชิมร้านนี้เคยชิมแต่ร้านตรงนู้น
เหรอคะ
แล้วก็ร้านนู้นเออ
นะคะ คุณพี่เคยชิมแต่ตรงนู้นใช่ไหม
อ่า
อันนี้ก็แอดแอดมินก็เพิ่งจะมา มาครั้งแรกเหมือนกันเพราะว่าเห็นแปลกๆเอโตเกียวซีฟู้ดเนี่ย
ใส่ทะลักค่ะใส่ทะลัก
ไม่เคยเห็น นะคะ อ๋อน้องทำขายมา
เอ่อแต่ก่อนขายมาสามปีแล้วเพิ่งหยุดค่ะแล้วเพิ่งมาเริ่มขายใหม่
อ๋อขายสามปีเพิ่งหยุดเพิ่งมาขายใหม่โอ้ น้องพักอยู่ตรงไหนลูก
จำไม่ได้
อ๋อเหรอคะอ่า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 นะคะ อ๋อขายขายรับจ้างเขา ดีแล้วแหละอ่ะ นะคะก็ เนี่ยห่อแล้วนะคะทุกคนห่อละน้องห่อให้ละ อาค่ะ ยี่สิบห้าบาทนะคะ
ไส้ทะลัก
โอเคค่ะ นี่นะคะทุกคนอันหน้าใหญ่ลงมาแล้วนี่น่าทานมากเลยแอดมินกินอันเดียวก็คงจะอิ่มแล้วแหละ
แทนข้าวได้เลย
นะ อ่าแทนข้าวได้เลยอันนี้อันเท่าไหร่ลูกล่ะ
สิบบาทจ้ะฮอทดอก
อันนี้สิบบาทฮอทดอกสิบบาทแล้วก็ ก็จะมีหมูสับมีไข่เนาะไข่นกกระทานะคะทุกคนนี่เมนู โตเกียวซีฟู้ดหน้าเซเว่นหนองดุมนะน้องขายกี่โมงถึงกี่โมงลูก
เอ่อขายบ่ายสองเลิกทุ่มหนึ่งค่ะ
ขายบ่ายสองเลิกทุ่มหนึ่งนะคะทุกคนขายบ่ายสองเลิกทุ่มหนึ่งนะคะแวะมาก็มาซื้อทานได้นะคะทุกคนเนาะ หนูจัดให้ยายด้วยลูกอันนี้
ให้ยายนอน
อันนี้ด้วยอายายอันหนึ่งนะคะ
อ่า
อ่าจัดให้ยายอันหนึ่งด้วยเดี๋ยวยายเอานี่ก่อนขอห้านาทีนะคะวันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyle by สุรินทร์ก็มารีวิวโตเกียวซีฟู้ด หน้าเซเว่นหนองดุมนะคะทุกคนก็ท่านผ่านไปผ่านมาแวะซื้อตรงนี้ได้นี่ตรงนี้เยื้องชาญชัยฟาร์มนะทุกคนเยื้องชาญชัยฟาร์มนะคะเลยสถานีรถไฟมานิดนึงก็จะเห็นน้องอยู่ตรงนี้เซเว่นเลยติดหน้าเซเว่นเลยนะคะทุกคน ก็ช่องตะวันรัศมี LifeStyle by สุรินทร์ก็มาแนะนำนะคะมารีวิวโตเกียวซีฟู้ดนะ เอ่อ ของ หน้าเซเว่นหนองดุมนะทุกคนผ่านไปผ่านมามาซื้อกันได้นะคะเริ่มต้นที่สิบบาทนะคะทุกคนก็มีเมนูโตเกียว ไส้เค็ม นะคะ ยี่สิบห้าบาทแล้วก็ถ้าเป็นซีฟู้ดสี่สิบห้าบาทนะคะทุกคนเนาะ ก็ช่องตะวันรัศมี LifeStyle by สุรินทร์ก็มารีวิวโตเกียวซีฟู้ดก็หวังอย่างยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะ ชอบเมนูนี้นะคะผ่านไปผ่านมามาเลือกซื้อทานกันได้เลยนะคะทุกคนสองโมงถึงหนึ่งทุ่มนะคะ ก็มาซื้อกันได้เลยนะคะ ก็หวังอย่างยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในโตเกียวซีฟู้ดในวันนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้มินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณโตเกียวซีฟู้ดด้วยนะคะที่ให้รีวิวนะคะขอบคุณมากค่ะ